ประเด็นแรกมาพูดถึงไวยากรณ์กันดีกว่า หรือความผิดพลาดทางไวยากรณ์ก็ได้ ข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์หมายถึงอะไร หมายความว่าคุณมีชุดไวยากรณ์ หรือกฎไวยากรณ์ชุดหนึ่งกำหนดโดยใคร โดยผู้คน ผู้คนเป็นคนสร้างภาษาใช่ไหมครับ แล้วคุณมีข้อความที่ไม่ไปตามกฎเหล่านี้ เมื่ออัลกุรอานถูกแต่งขึ้นในช่วงเวลานั้น ไวยากรณ์ภาษาอาหรับยังไม่ได้มาตรฐาน ดังนั้นสิ่งที่เราถือว่าถูกต้องตามไวยากรณ์ หรือนักไวยากรณ์คนใดอีก 200 ปีต่อมาถือว่าในอัลกุรอานมีข้อความที่ไม่สอดคล้องกันทางไวยากรณ์ แน่นอนว่าพวกเขามีวิธีการต่างๆ ที่จะพยายามแก้ไขเรื่องนี้ และเขาจะพูดว่าเป็นไปตามภาษาอาหรับสำเนียงนั้น ไม่ใช่ภาษาอาหรับสำเนียงนี้ และก็สามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีนี้คำตอบสั้นๆ คือใช่อัลกุรอานมีไวยากรณ์ที่ไม่สอดคล้องกันมากมาย หากคุณใช้ไวยากรณ์ภาษาอาหรับเวอร์ชั่นมาตรฐานเพียงเวอร์ชั่นเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการคัดลอกข้อความที่อาจเกิดจาก มีความไม่สอดคล้องกันบางประการเนื่องจากนักเขียนเขาเขียนผิดพลาดนะครับ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากข้อความนั้นเขียนด้วยภาษาระดับสูงไม่มากก็น้อย ไม่ใช่ว่า 50% ผิดพลาดหรือ 60% ผมไม่ชอบพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีอยู่หลายกรณี เรากำลังพูดถึง 6,200 กว่าโองการ และโองการที่เป็นปัญหาที่ผมพูดถึงนั้น ผมไม่รู้แน่ประมาณ 200-300 ข้อ นี่คือจากมุมมองทางภาษาครับ